ย้อนกลับไปเมื่อช่วงปลายเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สำนักข่าวญี่ปุ่นอย่าง Nikkei asia รายงานว่า Envision AESC Group ซึ่งเป็นบริษัทผู้ผลิตแบตเตอรี่สัญชาติจีน และเป็นซัพพลายเออร์ของ Nissan Motor กำลังจะมีการผลิตแบตเตอรี่ที่วิ่งได้ไกลมากกว่า หนึ่งพัน กิโลเมตร และสามารถชาร์จเต็มได้ใน ยี่สิบ นาที ปัจจุบัน Envision AESC นั้นเป็นซัพพลายเออร์ของ Nissan Motor และเป็นผู้จัดหาแบตเตอรี่สำหรับ Nissan Leaf ซึ่งในขณะนี้มีระยะการขับขี่ที่ประมาณ สี่ร้อยห้าสิบ กิโลเมตรต่อชาร์จ โดยการปรับปรุงใหม่นั้น Envision AESC จะวางเซลล์แบตเตอรี่ใหม่ให้ชิดกันมากขึ้น และเพิ่มจำนวนเซลล์แบตเตอรี่ใหม่ให้เป็น สอง เท่า นั่นจะทำให้รถยนต์ไฟฟ้าที่ติดตั้งแบตเตอรี่ใหม่ดังกล่าวนั้นเดินทางได้ไกลมากกว่า หนึ่งพัน กิโลเมตรต่อชาร์จ นอกจากนั้นบริษัทยังจะมีการปรับปรุงประสิทธิภาพการชาร์จไฟให้เร็วขึ้นอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งจะทำให้การชาร์จไฟนั้นทำได้ภายใน ยี่สิบ นาทีเท่านั้น โดยบริษัทนั้นจะเริ่มสร้างโรงงานแห่งใหม่ในจังหวัดอิบารากิ ใกล้กับกรุงโตเกียว โดยจะเริ่มดำเนินการผลิตภายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และนอกจากการปรับปรุงแบตเตอรี่ใหม่แล้ว Envision AESC ยังตั้งเป้าที่จะทำการตลาดแบตเตอรี่แบบ Solid State ด้วย โดยจะสร้างโรงงานแห่งใหม่ในญี่ปุ่น จีน สหราชอาณาจักร ฝรั่งเศส และสหรัฐอเมริกาภายในช่วงปลายทศวรรษนี้ สำหรับ AESC ซึ่งเคยอยู่ภายใต้เครือของ Nissan ก่อนที่จะถูกขายหุ้น แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ให้กลุ่ม Envision และเปลี่ยนชื่อเป็น Envision AESC ในปี สองพันสิบเก้า ซึ่งปัจจุบันนั้นเป็นบริษัทผู้ผลิตแบตเตอรี่รายใหญ่อันดับ เจ็ด ของโลก โดยลูกค้า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ในปัจจุบันนั้นคือ Nissan แต่ในอนาคต โซอิชิ มัตสึโมโตะ ประธานเจ้าหน้าที่บริหารของ Envision AESC เปิดเผยถึงเป้าหมายในอนาคตไว้ว่า จะพยายามขยายกลุ่มลูกค้าที่เป็นแบรนด์รถยนต์หลากหลายสัญชาติให้ได้ถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ภายในปี สองพันยี่สิบห้า ส่วนที่เหลืออีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นั้นจะยังคงเป็น Nissan เช่นเดิม สำหรับภาพรวมแบตเตอรี่ใหม่ของ Envision AESC ที่กำลังจะถูกผลิตนั้นการเพิ่มระยะทางด้วยการเพิ่มจำนวนเซลล์แบตเตอรี่นั้นก็ดูไม่ได้น่าตื่นเต้นอะไรมากนัก เพราะไม่ว่าค่ายไหนก็สามารถทำได้ ซึ่งจะทำให้รถนั้นจะต้องแบกน้ำหนักเพิ่มขึ้นนั่นเอง แต่ความน่าสนใจนั้นอยู่ที่ระยะเวลาในการชาร์จไฟภายใน ยี่สิบ นาที เพื่อให้ได้ระยะเดินทางมากกว่า หนึ่งพัน กิโลเมตรนั้น จัดว่าน่าสนใจไม่น้อยเลยทีเดียว ซึ่งในปัจจุบันนั้นยังไม่มีค่ายไหน สามารถผลิตแบตเตอรี่ที่มีความเร็วในการชาร์จระดับนี้ออกมาจำหน่ายได้ ซึ่งก็ไม่แน่ว่าในอนาคตนั้น Nissan Leaf หรือ Nissan Ariya เจนต่อไป อาจจะมาพร้อมกับแบตเตอรี่ที่สามารถวิ่งได้ไกลมากกว่า หนึ่งพัน กิโลเมตรต่อชาร์จก็เป็นได้ แต่อย่างไรก็ตามกำหนดการของการผลิตนั้นถูกตั้งไว้ที่ปี สองพันห้ ร้อยหกสิบเจ็ด หรือในอีก สอง ปีข้างหน้า ซึ่งหากมีข้อมูลอัปเดตเพิ่มเติม เราจะนำมารายงานให้ได้ทราบกันอีกครั้ง